ใช้วัดที่ตัวสังโยชน์
ครับ
นะ
ครับ ขออีกสักหนึ่งสองคำถามนะครับ อาราธนาธรรมจำเป็นต้องมีหรือไม่ก่อนฟังธรรม
ก็ ปกติเนี่ยการมาประชุมกันเนี่ยพุทธเจ้าจะให้ทำกิจสองอย่าง หนึ่ง นั่งนิ่งอย่างอริยะ สองกล่าวธรรมหรือเชื้อเชิญให้ผู้อื่นกล่าว แต่ก่อนเนี่ย มาภิกขุมานั่งประชุมกัน เมื่อนั่งประชุมก็ประชุมกันจริงๆก็นั่งกันนิ่งเงียบเพราะไม่มีใครเชื้อเชิญให้กล่าวธรรม ก็นั่งนิ่งอย่างอริยะไปเฉยๆนะ ต่อมาก็ญาติโยมก็ไม่ได้ประโยชน์จากตรงนั้นเรื่องก็ไปถึงพุทธเจ้าพุทธเจ้าก็เลยให้มีการกล่าวธรรมหรือเชื้อเชิญให้ผู้อื่นกล่าว นะโดยปกติภิกขุก็จะเป็นผู้ที่ขวนขวายน้อยนิ่งอยู่